มื้อนี้ก้อยกุ้งนะครับ มื้อนี้ครับ สดแน่บ่สดแน่นะครับ น่าจะ 50 บาทนะครับผม คิดว่านะครับ ก้อยกุ้งนะครับ ครับ นะครับ ก้อยกุ้งมื้อนี้ครับ 50 บาทนะครับ บ่แน่ใจว่า 50 หรือ 30 ใส่ข้าวคั่วครับ โอ้ย เพราะว่าหาเองบ่ได้ครับ <laughs> ข้าวคั่วนะครับ ชูรสครับผม รสดีนะครับ เติมเข้าไปครับ น้ำปลานะครับ เกลือใส่นำอยู่บ่ ใส่ครบสูตรนะครับ เกลือ ปลาร้าครับ
ปลาร้านิดนึงคุณพ่อ ปลาร้านิดนึง
ปลาร้าครับ พริกผงครับ เครื่องพริกผงพริกสด บักนาวครับจักหน่อย
เข้ากันเนาะ
ได้ส่ำนี่แหละครับ <laughs> ใส่ผักหลายๆ เอา <laughs> นี่ผักจังโรย เอาโรยหน้านำเด้อ ผักจังโรยหน้านำ นี่ครับ กุ้งเต้นครับ มื้อนี้กุ้งเต้นครับ แซ่บๆ นำกันครับ ครับ กุ้งเต้นครับ มื้อนี้ หลายเติบแล้วครับ ใส่ผักเข้าไปแล้วนะครับ นี่ ใส่จานเนาะบัดนี้เนาะ